สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Yai L รอรถเมล์นะคะ อีก 3 นาทีก็มา 3 นาทีนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ <laughs> เบิ่งเมืองลอนดอนนะคะเด้อ วันนี้รถไม่ติดนะคะ อากาศก็ดี 11 องศาพุ้นน่ะ มีแสงแดดด้วย ไม่หนาวเลย แต่ว่าลมนะคะ น่ะ เบิ่งสภาพรถติดหรือบ่ติดนะคะ อุ๊ย บ่เห็น เบิ่งทางพุ้นซะดอก รถเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ติดนะคะ มื้อนี้ลอนดอนอากาศดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง 11 ดีกรีเชียวนะคะ มาทำงานเก่าค่ะ นะคะ หาเงินไปเที่ยวเมืองไทยอยู่นะคะ ค่ะ นั่งรถเมล์มาแล้วนะคะ ลงป้ายนี้นะคะ มื้อนี้ เดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ แต่ให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไป ประเทศอังกฤษนะคะ เมืองลอนดอน เป็นเมืองที่เก่าแก่มากเลยนะคะ ของใหม่ๆ ไม่ค่อยจะมี มีแต่รถเมล์สองชั้นเนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ลายเซ็นนะคะ ของลอนดอนประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพากลับบ้าน ได้เวลากินค่ะ <laughs> จะแปลกใจนะคะ อยู่บ้านกับออกไปข้างนอก <laughs> หน้าตาทำไมเป็นแบบนี้ บ่ได้แต่งหน้าค่ะ ไม่ได้พอกครีมมากนั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้อง อย่าตกใจเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีเมนูดีๆ สวัสดีค่ะ Good morning เอาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากนะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตเนาะ ข้าวโอ๊ตโอเวอร์ไนท์นะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ค่ะ สรรพคุณของข้าวโอ๊ตนะคะ ประโยชน์โดยย่อก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ชื่อว่าอะวินานทรามาย ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ในร่างกายจากมลภาวะ มีคุณสมบัติขจัดไขมันเลวภายในร่างกายนะคะ และก็ยังช่วยต่อต้านเชื้อโรคร้าย รวมถึงเซลล์เนื้อร้ายได้ด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่รับประทานข้าวโอ๊ตเป็นประจำนะคะ ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย ทั้งยังห่างไกลจากโรคร้ายอีกด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวโอ๊ตโอเวอร์ไนท์แบบง่ายๆ นะคะ ค่ะ นี่คือข้าวโอ๊ตเมล็ดเจีย และก็แฟลกซีดนะคะ ก็แฟลกซีดก็คือเมล็ดธัญพืชนั่นเองนะคะ ที่ผสม เมล็ดฟักทองบดแล้วก็เมล็ดทานตะวันบดนะคะ ในนี้เนี่ย ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่เฉพาะโอ๊ตกับเมล็ดเจียก็พอค่ะ เมล็ดเจียก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อครั้งนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ต 3 ช้อนโต๊ะ นี่เราจะเททุกอย่างรวมกันลงในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ อะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทนมลงไป ใครชอบนมสดก็ใส่นมสดนะคะสำหรับตัวดิฉันใช้นมข้าวโอ๊ตนะคะ ใครจะใช้นมแอลมอนด์ก็ได้นะคะ หรือน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน ค่ะ ก่อนจะนำไปแช่เราเขย่าให้เข้ากันก่อนนะคะ ทุกๆอย่างจะได้เข้ากันดี แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็น นี่เลยค่ะ แช่ไว้ทั้งคืนก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เคี้ยวหนึบๆนะคะ มันๆ เมล็ดเจียพองๆ เมล็ดเจียนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นทั้งคืนนะคะ ก่อนนอนค่ะก็สิมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ และเราก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ วันนี้เราจะ top up ด้วยอะโวคาโดนะคะ หนึ่งลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ไปหมดทั้งลูกเลยค่ะ รับรองว่าให้พลังงานและอิ่มนานถึงเที่ยงเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอที่ทำไว้เมื่อก่อนนะคะ สั้นๆ เอามาให้ดูนะคะ นี่ก็คือ overnight oat นะคะ top up ด้วยโยเกิร์ต แล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะคะ ที่เราชอบล้นถ้วย เชื่อได้ค่ะว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะว่าตัวดิฉันเองนะคะ เป็น FC ของคุณหมอเพื่อสุขภาพเยอะแยะเลยค่ะต่างๆนะคะ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะคะ บางวันเท่านั้นเองค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ได้เวลาชิมนะคะ นี่ ใครไม่มีอะโวคาโดก็ใช้ผลไม้เบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ บุนั่นนะคะ เอา top up top up top หน้าเนี่ยนะคะ บางวันยายแอลก็ใช้ค่ะ แต่วันนี้มันไม่มี ก็เลยอะโวคาโดนะคะ รสชาติดีเด้อ มันๆ อร่อย ดีต่อสุขภาพ อร่อยเนาะค่ะเนาะ อายุเยอะแล้วต้องดูแลสุขภาพและตัวเองดีๆนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ